สวัสดีครับผมผมแบงค์นะครับ วันนี้แบงค์จะมาคุยเรื่อง Progressive หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันครับ หรือว่าเลนส์ Progressive คืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายนะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านแบบเคยมาดูคลิปเก่าๆแบงค์เอาไปใช้งานได้ดีมาก ๆ เลย แล้วก็อธิบายได้เข้าใจและเห็นภาพมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ มันเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Progressive หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นเองครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใส่ Progressive หรือว่าเริ่มใส่ Progressive มานานแล้ว หรืออยากจะรู้ว่า Progressive แบบมันมีโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์มีคำถามจากทางบ้านมาครับ เลนส์ progressive คือเลนส์ที่มองได้ทั้งหมด สาม ระยะครับ ก็คือมองไกล ขับรถหรือมองไกลๆอะครับ มองกลางเนี่ยครับบริเวณรอบๆกลางๆเนี่ยครับหรือว่าหลาย ๆ จอในบริเวณนี้เนาะมองใกล้คือมือถือหรือแท็บเล็ตต่างๆครับเมื่อก่อนเขาอาจจะยังไม่ได้มีเลนส์ progressive เขาเลยใส่ สอง อันคือเลนส์มองไกลและเลนส์มองใกล้ แต่ตอนนี้ครับเขาเรียกว่าเลนส์ progressive ใส่ตัวเดียวครับคือมองไกล มองกลาง และมองไกลได้ทั้งหมดเลยครับหรืออีกอันนึงเรียกว่าเลนส์ถนอมสายตาในระยะยาวนั่นเองครับเหมาะกับคนที่เพ่งตัวเล็กๆ ไม่เห็นแล้วแบบนี้ครับซึ่งมีอาการในเรื่องของ addiction หรือสายตาตามอายุครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่อายุ สี่สิบ รับรองได้ว่าสายตายาวอ่ะมาเยือนคุณแน่นอนครับ ความแตกต่างของเลนส์ progressive และเลนส์ซิงเกิลหรือเลนส์อื่นๆเลนส์ตัวอื่นๆ หรือเลนส์ซิงเกิลจะมองได้ หนึ่ง ระยะ เลนส์ที่มองไกล หนึ่ง ระยะ เลนส์ที่มองใกล้ หนึ่ง ระยะ บางขั้นเคยมี สอง ตัว ถ้าเลนส์ progressive ครับแบงค์จะใส่แค่ตัวเดียวครับ มองขับรถได้ มองไกลได้ มองคอมได้ครับ เหลือบลงมาอยู่ระยะกลาง มองใกล้คือเหลือบตาลงมา เราก็จะเห็นทั้งหมด สาม ระยะครับ ส่วนถ้าเป็นเลนส์ทั่วไปก็คือจะมองได้ที่ระยะเดียวครับผม คือถ้วยคว่ำหรือแบบหงายแบบนี้มันจะทำให้มองไกลได้มองใกล้ได้ แต่มองกลางจะหายไป มองใกล้ได้ มองกลางไม่ได้ นี่คือเลนส์เฉพาะทางหรือเลนส์สองชั้น เลนส์ออฟฟิศหรือ degressive นะครับ ต่างจาก progressive ยังไง progressive เขาได้ สาม ระยะเนาะแต่เลนส์ออฟฟิศคือเราจะเจาะจงครับ สอง ระยะเท่านั้นในระยะห้อง ในระยะกลางและระยะใกล้ อันนี้เรียกว่าเลนส์ degressive หรือเลนส์เฉพาะทางครับ นี่คือการมองไกลแล้วก็การเหลือบลงมาคือมองกลาง และชั้นสุดท้ายคือมองใกล้ๆครับ และที่สำคัญที่เราต้องนึกถึงเลยครับ เรียกว่า distortion ครับ distortion หรือมุมบิดเบือน คนที่ใส่ progressive ไม่ได้เกิดจากตัวนี้ครับ เกิดจากสายตาที่ไม่ match กับตัวโครงสร้างบิดเบือนตรงนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ค่าสายตา สอง ในส่วนของเลเวลของเลนส์ progressive ครับ สาม ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการมองของเราครับ บางคนบอกว่าเลนส์พื้นฐานได้ไหมเลนส์พื้นฐานได้ครับ แต่เวลาเราหันเราต้องหันทั้งหัวอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากจะหันแบบเหลือบได้อย่างนี้ เราก็ต้องเลือกเลนส์ที่เป็นพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองครับ อันดับแรกคือเรื่องของสายตาครับ เข้าไปตรวจกับนักทัศนมาตรได้ครับ หรือว่าช่างแว่นได้เหมือนกันครับ เอาแบบละเอียดละเอียดนะครับ อันดับ สอง คือเรื่องของกรอบครับ เลือกให้มันเล็กไม่ oversize ครับ อันดับสามครับคือการลองเลนส์ครับ ลองเลนส์หรือจำลองเลนส์นั่นเอง ปัจจัยที่ สี่สำคัญที่สุดเลยครับ คือปัจจัยเรื่องของพฤติกรรมครับ แต่ถ้าแบงค์แนะนำคือเข้ามาที่ร้านให้เขาประเมินได้ครับว่าสายตาเรากรอบแว่นเราและพฤติกรรมเราแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ต้องบอกว่าแว่น progressive คือแว่นที่เฉพาะบุคคลนะครับ เลนส์โปรเกรสซีฟมีราคาตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย บาท บางค่ายถึงแสนหนึ่งเลยครับ ขึ้นอยู่กับอะไร หนึ่ง ความเป็นยี่ห้อและความทนทาน สอง ครับ ขึ้นอยู่กับว่าค่าสายตาคุณเยอะคุณน้อยขนาดไหน สาม ครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของยี่ห้อนั้นๆ เช่นแบงค์สายตาเยอะ แบงค์จะใส่เลเวลกลางถึงเลเวลบน มันทำให้แบงค์มองเห็นเหลือบซ้ายเหลือบขวาได้สบายตามากเลยครับ หนึ่งนะครับเราต้องเช็คสายตาของเราก่อน อันดับสองครับที่ใส่ไม่ได้เกิดจากโครงสร้าง เช่นเลเวลต่ำอะครับมันทำให้แบงค์รู้สึกว่าเวลาจะมองขับรถอะแบงค์ต้องหันทั้งหัวเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบงค์จ่ายเพิ่มหน่อยเป็นราคาแบบพรีเมียมหน่อยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วรู้สึกว่ามัน perfect มากกว่าครับสรุปแล้ว progressive คือมองได้ สาม ระยะช่วยถนอมสายตาในระยะยาว และที่สำคัญนะครับช่วยให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแว่นไปมาครับโอเคครับอันนี้เป็น progressive หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าสู่เลขสี่หรือหลักสี่นั่นเองครับแบงค์เอ้ยเลยแนะนำว่าเนี่ยครับเป็น progressive หนึ่งศูนย์หนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยใส่ progressive เลยและคิดว่าเฮ้ยทำไมเลนส์มันราคาสูงจังเนี่ยครับคือคำตอบทั้งหมดที่แบงค์แนะนำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับเป็นคลิป progressive advanced แบงค์จะเข้าไปถึง progressive detailing ก็คือ progressive รายละเอียดแต่ละชุดแต่ละยี่ห้อครับว่าสำคัญยังไงราคาเท่าไหร่เหมาะกับใครครับสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แบงค์ด้วยนะครับแบงค์จะได้มีกำลังใจมาทำความรู้ดีๆให้เพื่อนๆครับสวัสดีครับ